Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ สิบสาม ตอนที่ สิบเอ็ด อสูรกลายพันธุ์ฉันกลับมาแล้ว มุโคดะกล่าวขึ้นเช่นนั้นเมื่อกลับมาถึงบ้านที่คาเรลีนาพวกเขาขี่ผู้เฒ่ากรล่อนลงที่นอกเมืองคาเรลีนาก่อนที่จะเข้าเมืองมาและกลับมายังคฤหาสน์เมื่อมุโคดะตะโกนทักทายกับลุกและเออร์วินเช่นนั้นสองฝาแฝดเผ่ามนุษย์สัตว์ที่เป็นยามเฝ้าประตูหน้าในวันนี้ก็ทักทายมุโคดะตอบกลับมุโคดะได้ยินพวกเขาบ่นให้กันและกันฟังว่าข้าว่าแล้วว่าเขาจะต้องปลอดภัยมุโคดะจึงบอกกับทั้งสองคนไปว่าเอ่อขอโทษทีที่ไปข้างนอกโดยไม่ได้บอกอะไรล่วงหน้าอันที่จริงก็กะว่าจะออกไปแค่ล่าสัตว์ใกล้ๆนี้แหละไม่ได้วางแผนว่าจะค้างคืนอะไรเลยมุโคดะกล่าวออกไปเช่นนั้นพร้อมกับเหลือบไปมองเฟลและผู้เฒ่าก่อนที่อยู่ด้านหลังลุกและเออร์วินจึงตอบกลับมาว่าพวกเราซึ่งเป็นอดีตนักผจญภัยนั้นเข้าใจคุณมุโคด้าดีพวกเราไม่คิดว่าคุณมุโคด้าจะเป็นอะไรหรอกเพราะยังไงคุณมุโคด้าก็มีท่านเฟลและผู้เฒ่าก่อนอยู่ด้วยแต่ถึงอย่างนั้นสำหรับพวกโทนี่และเออร์บันทุกคนต่างก็กังวลเมื่อเห็นคุณมุโคด้าไม่กลับมาเมื่อคืนพวกเราก็บอกเขาไปตั้งหลายรอบแล้วว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณมุโคด้าหรอกลุกและเออร์วินบอกกับมุโคดะเช่นนั้นมุโคดะยังได้ยินเสียงพึมพำของทั้งสองคนว่าหากมีอะไรกล้ามายุ่งกับมังกรโบราณและเฟนลิวสองตัวตนในตำนานแบบนี้นั่นสิยิ่งเป็นเรื่องแปลกแต่มุโคดะก็ทำเป็นไม่ได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดถึงอย่างนั้นมุโคดะก็รู้สึกผิดที่ทำให้พวกโทนี่และเออร์บันเป็นห่วงเอาได้ทั้งหมดเป็นเพราะเฟลและผู้เฒ่าก่อนแท้ๆที่แนะนำให้ไปสถานที่แห่งนั้นมุโคดะคิดก่อนจะหันไปทำตาขวางใส่เฟลและผู้เฒ่าก่อนซึ่งเฟลก็บอกว่าเจ้ามองอะไรกันผู้เฒ่าเองก็พูดออกมาว่าเฟลเจ้าทำอะไรให้นายท่านไม่พอใจงั้นเหรอทั้งสองกล่าวออกมาเช่นนั้นยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวเอาเถอะยังไงมันก็ผ่านไปแล้วตอนนี้สิ่งที่ควรทำคือรีบเข้าไปยังคฤหาสน์เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพวกโทนี่และพวกเออร์บันก่อนหลังจากที่มุโคดะกลับมายังคฤหาสน์ของตนเองเขาก็ตะโกนออกไปด้วยเสียงอันดังว่า ทุกคนฉันกลับมาแล้วมุโคดะพยายามส่งเสียงดังๆเพื่อให้ทุกคนได้ยินตอนนั้นมุโคดะก็สังเกตเห็นเออร์บันที่กำลังดูแลสวนผักอยู่เออร์บันหันกลับมาทักทายมุโคดะด้วยความประหลาดใจและมีสีหน้าดีใจอย่างมากมุโคดะจึงทักทายเออร์บันไปว่าเป็นยังไงบ้างสวนผักเติบโตดีหรือเปล่าเออร์บันก็บอกว่าไม่เป็นไรครับดูเหมือนว่างานสวนผักนั้นจะเสร็จสิ้นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วและเหนือสิ่งอื่นใดผมดีใจมากที่คุณมุโคดะกลับมาอย่างปลอดภัยครับขณะที่มุโคดะและเออร์บันคุยกันเช่นนั้นอยู่คนงานทุกคนก็วิ่งมารวมตัวกันที่หน้าคฤหาสน์รอบๆตัวของมุโคดะมุโคดะจึงหัวเราะออกมาแล้วบอกว่าทุกคนขอโทษนะที่ออกไปข้างนอกโดยไม่บอกอะไรก่อนดูเหมือนว่าสถานที่ล่าของเฟลและผู้เฒ่าก่อนจะอยู่ไกลเกินฉันจึงต้องพักค้างแรมที่ข้างนอกนะนะต้องขอโทษจริงๆที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงกันพอมุโคดะบอกออกไปแบบนั้นทุกคนก็แสดงสีหน้าโล่งใจออกมาดูเหมือนว่าทุกคนจะเบาใจแล้วเมื่อรู้ว่ามุโคดะปลอดภัยดีมุโคดะทำให้ทุกคนในบ้านกังวลโดยไม่จำเป็นแล้วสินะดูเหมือนว่าทุกคนจะรอคอยการกลับมาของมุโคดะอย่างใจจดใจจ่อตลอดทั้งวันและเมื่อพวกเขาได้เห็นมุโคดะพวกเขาก็แสดงสีหน้าโล่งใจออกมามีเพียงลอตเต้จังเท่านั้นที่แสดงอาการแตกต่างจากคนอื่นเธอขึ้นไปบนลังไม้แล้วเท้าสะเอวดุมุโคดะออกมาว่าไปไหนมามุโคดะจังรู้ไหมว่าทุกคนเป็นห่วงกันหมดเลยพอได้ยินแบบนั้นมุโคดะก็ทำได้เพียงแค่ยิ้มเจือนเจือนออกมาเท่านั้นนั่นคงจะเป็นความห่วงใยในแบบของลอตเต้จังละมั้งมุโคดะคิดแม้ว่ามุโคดะจะพูดแก้ตัวอะไรออกไปทั้งหมดนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความผิดของเฟลและผู้เฒ่าก่อนทั้งสิ้นตอนนี้มุโคดะเข้าใจแล้วว่าสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลของผู้เฒ่าก่อนนั้นคือสถานที่ซึ่งอยู่ไกลมากๆสำหรับมนุษย์ในครั้งต่อไปมุโคดะควรจะจำเรื่องนี้เอาไว้หลังจากทำให้ทุกคนสบายใจแล้วมุโคดะก็เข้าไปยังคฤหาสน์เพื่อเริ่มทำอาหารจากเนื้อบดที่ได้สัญญากับทุกคนเอาไว้ตอนนี้มุโคดะรู้สึกเหนื่อยจากการเดินทางที่แสนไกลแม้มุโคดะเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านแต่เขาก็ต้องเริ่มทำอาหารในทันทีก็เพราะว่าเขาได้สัญญากับทุกคนเอาไว้แล้วมุโคดะทำอาหารที่ทำจากเนื้อบดทั้งหมดที่เขานึกออกรวมถึงลูกชิ้นที่เบฮิมอสได้กินไปและซุปลูกชิ้นที่มุโคดะวางแผนว่าจะทำคำขอของซุยคือแฮมเบอร์เกอร์กับชีส มีทโลฟหรือขนมปังเนื้อและเนื้อสับพร้อมกับไข่สก๊อตเมื่อมุโคดะเสิร์ฟเมนูทั้งหมดให้ทุกคนกินดวงตาของพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นความแวววาวขึ้นมาทันทีก่อนที่จะเริ่มกินเมนูทั้งหมดเข้าไปในระหว่างที่กินเมนูทั้งหมดเข้าไป เฟลกับผู้เฒ่าก่อนก็พูดออกมาว่าได้กินเนื้อแบบนี้ข้าละนึกอยากจะกินปลาในทะเลสาบนั่นอีกครั้งจังเลยข้าเองก็อยากจะกินอย่างที่เจ้าว่าเหมือนกันนะเฟล ใช่ไหมล่ะกอนจิงั้นเรามากินปลาเพิ่มอีกสักเมนูกันเถอะแบบนั้นก็ดีเหมือนกันในระหว่างที่สองยักษ์คุยกันแบบนั้นมุโคดะก็หันหน้าหนีแบบเงียบๆและตัดสินใจว่าไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่มุโคดะกำลังดื่มกาแฟหลังอาหารเช้าเฟลก็พูดขึ้นมาว่าอยากจะกินคาราอาเกะเป็นมื้อเย็นวันนี้มุโคดะจึงถามว่าทำไมอยากจะกินคาราอาเกะล่ะเฟลเฟลจึงบอกว่าการไปล่าครั้งนี้พวกเขาได้ล่าอสูรประเภทนกมาได้ด้วยแม้มันจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับคอกคาทิสที่ใช้ทำคาราอาเกะอยู่เป็นประจำแต่อสูรตัวนี้เป็นตัวตนพิเศษที่อาศัยอยู่บนที่ราบสูงแห่งนั้นเท่านั้นและเฟลอยากจะให้มุโคดะนำเจ้านั่นมาทำคาราอาเกะเป็นมื้อเย็นในวันนี้พอมุโคดะมาลองคิดอีกทีเขาก็คิดออกว่าได้ให้เมจิกแบล็กกับเฟลและพวกผู้เฒ่าก่อนในการออกล่าเมื่อวันก่อนและเพราะมีเบฮิมอสมาก่อความวุ่นวายมุโคดะจึงได้ลืมเรื่องการตรวจสอบเหยื่อที่ทุกคนไปล่ามาเสียสนิทดังนั้นวันนี้มุโคดะจึงได้ตัดสินใจที่จะดูผลการล่าของทุกคนในสวนจะมีอะไรออกมากันนะสุดยอดเลยพวกนายล่าได้ขนาดนี้เลยงั้นเหรอเนี่ยมุโคดะกล่าวถามเฟลเองก็บอกว่านี่ไม่เห็นจะแปลกอะไรสำหรับพวกเราเลยแค่เบาๆเท่านั้นผู้เฒ่าก่อนเองก็บอกว่าใช่แล้วอีกอย่างเมจิกแบ็กนั้นมีขนาดจำกัดพวกเราเลยล่าแบบเบาๆเอาเฉพาะเนื้อที่อยากจะกินมาเท่านั้นพอได้ยินทั้งสองกล่าวเช่นนั้นมุโคดะก็คิดว่านี่พวกนายเบาๆแล้วงั้นเหรอเนี่ยมาตรฐานของพวกนายมันจะสูงเกินไปแล้วนะเมื่อเฟลและทุกคนออกไปล่ามุโคดะมักจะให้พวกเขานำเมจิกแบล็กขนาดใหญ่ติดตัวไปด้วยเสมอแต่พวกเขากลับบอกว่าเมจิกแบล็กขนาดใหญ่พิเศษนั้นเป็นขนาดที่จำกัดแล้วนี่พวกเฟลคิดจะใส่โลกทั้งใบลงไปเลยงั้นเหรอเนี่ยในตอนที่มุโคดะคิดแบบนั้นเขาก็รู้สึกผิดสังเกตกับอสูรที่ทุกคนได้ล่ามานี่พวกนายฉันไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ monster พวกนี้เนี่ยมันแตกต่างไปจากที่ฉันเคยเห็นมาเล็กน้อยใช่ไหมมุโคดะกล่าวถามมุโคดะรู้สึกว่าออกที่รวมอยู่ในจำนวนนั้นมีผิวสีแดงที่แตกต่างไปจากปกติแม้กระทั่งกอบลินที่อยู่ในนั้นยังมีรูปร่างที่ใหญ่โตกว่าปกติและสีผิวของมันก็แตกต่างไปจากที่มุโคดะเคยเห็นตอนนั้นเองที่ผู้เฒ่าก่อนพูดออกมาอย่างเรียบเฉยว่าเจ้าพวกนี้ล้วนแต่เป็นสายพันธุ์พิเศษที่เรียกว่าอสูรกลายพันธุ์เจ้าพวกนี้จะมีอยู่แต่ที่ป่าบนท้องฟ้าเท่านั้นเอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ยอสูรกลายพันธุ์เนี่ยนะ มุโคดะพึมพำออกมาเช่นนั้นผู้เฒ่าก่อนก็บอกว่าใช่แล้วข้าเดาว่ามันคงจะเกิดจากสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยที่พิเศษแห่งนั้นมุโคดะจึงพึมพำออกมาอีกว่าถึงจะเป็นที่อยู่อาศัยพิเศษแบบนั้นก็เถอะนะแต่นี่มันออกจะเกินไปนะตอนที่มุโคดะกล่าวเช่นนั้นซุยก็พูดขัดขึ้นมาว่าเจ้านายเจ้านายดูนี่สิซุยปราบตัวใหญ่นี่ด้วยแหละซุยพูดออกมาแบบนั้นขณะที่กระโดดขึ้นลงอยู่บนซากของโทรที่มีผิวสีน้ำตาลแดงแน่นอนว่าโทรตัวนั้นมีขนาดใหญ่กว่าที่มุโคดะเคยเห็นอยู่มากตามมาด้วยโดราจังที่บอกว่าเจ้าแมงมุมตัวใหญ่นั้นข้าก็เป็นคนใช้เวทมนต์จัดการมันเองแหละโดราจังพูดแบบนั้นขณะที่บินอยู่เหนือซากของแมงมุมประหลาดตัวใหญ่เจ้านี่มันแมงมุมอะไรกันเนี่ยมุโคดะนึกสงสัยเช่นนั้นจึงได้ลองใช้ skill ประเมินตรวจสอบดูและพบว่ามันคือแมงมุมราชินีเนฟิล่าวงเล็บสายพันธุ์กลายพันธุ์ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อประเมินคำว่าสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่อยู่หลังชื่อแล้วก็พบว่ามันคือสัตว์อสูรสายพันธุ์พิเศษที่มีอยู่ในเฉพาะดินแดนแห่งยูเรนัสเท่านั้นพอมุโคดาได้อ่านข้อความเช่นนั้นเขาก็นึกสงสัยว่ามันอะไรกันเนี่ยก่อนจะถามว่าสถานที่ที่เราไปนั้นชื่อดินแดนแห่งยูเรนัสงั้นเหรอเฟลจึงบอกว่าข้าไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรดูเหมือนเฟลจะไม่รู้แต่คิดว่าผู้เฒ่าก่อนจะรู้อะไรบางอย่างผู้เฒ่าก่อนบอกว่าถ้าข้าจำไม่ผิดสถานที่แห่งนั้นถูกเรียกว่าป่าในท้องฟ้าหรือดินแดนยูเรนัสในหมู่มนุษย์ผู้เฒ่าก่อนบอกแบบนั้นพอมุโคดะประเมินอสูรตัวอื่นๆดูก็พบว่ามันมีข้อความเดียวกันที่บอกว่ามันเป็นอสูรกลายพันธุ์ซึ่งอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งยูเรนัสเท่านั้นพอพบว่าเป็นแบบนั้นมุโคดะก็ได้แต่หัวเราะแห้งๆออกมาเท่านั้นมีทั้งอนาคอนดาสีดำสองหัวเสือเขียวตัวใหญ่ที่มีลายพรางอยู่บนตัวและยังมีอสูรแปลกประหลาดอีกมากมายมุโคดะคิดว่าคงชำแหละพวกมันไม่ทันแน่นอนทั้งหมดนี้มีแต่จะต้องให้กิลนักผจญภัยจัดการชำแหละมันเท่านั้นแหละมุโคดะบอกกับพวกเฟลเช่นนั้นเฟลจึงตอบกลับมาว่าไม่เป็นไรแต่อย่างไรก็ตามข้าต้องการเนื้อของเจ้าพวกนี้ให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เฟลบอกกับมุโคดะแบบนั้นท้ายที่สุดแล้วการให้กิลนักผจญภัยเป็นคนจัดการก็คงจะเป็นเรื่องที่สมควรที่สุดแล้วแบบนั้นก็คงดีเหมือนกันถ้าอย่างนั้นเราไปกิลนักผจญภัยกันเถอะมุโคดะกล่าวหลังจากนั้นมุโคดะก็นำ monster ที่ได้มาใส่ใน item box ของตนเองแล้วก็พาพวกเฟลมุ่งหน้าไปยังกิลนักผจญภัยพร้อมๆกันแล้วก็จบตอนที่สิบเอ็ดของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเล่มที่สิบสามเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ สิบสาม หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย